มีเรื่องอะไรให้ฉันช่วยเหรอมี่
เธอช่วยคุยกับแม่ของเธอเรื่องหุ้นส่วนบริษัทหน่อยสิ เราคบยายเฟิร์นเป็นเพื่อนก็ดีเหมือนกันเนาะ
ทั้งซื่อบื้อแล้วก็ตามพวกเราไม่ทัน
ฉันจะบอกให้คุณพ่อของฉันโกงบริษัทยายเฟิร์นให้จมดินไม่ให้เหลืออะไรเลย
ฉันให้คุณดีหลกมาเป็นหุ้นส่วนของบริษัทฉันง่ายๆไม่ได้หรอกค่ะ ก็ต้องทำตามขั้นตอนของบริษัท คุณสมบัติของเขายังไม่ผ่านจริงๆค่ะคุณกันพศ ค่ะดิฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
น้ำค่ะ
ขอบใจตะวัน
เฟิร์นบริษัทเธอนี่ดีเนาะมีชุดยูนิฟอร์มให้แม่บ้านด้วย
ใช่ ชุดสวยอ่ะ บริษัทอื่นเขาคงไม่ทำให้อย่างนี้หรอก
ฉันว่ามันก็ปกตินะพวกเธอ ไม่เห็นแปลกตรงไหนเลย
เอาเหรอสงสัยฉันคงไปแต่บริษัทที่ไม่ค่อยได้มาตรฐานมาน่ะ
อ๋อ
อ๋อเออเฟิร์นแม่เธอเป็นเจ้าของบริษัทใช่ไหม
นั่นสิ เพื่อนฉันทักมาบอกว่าฉันมีเพื่อนเป็นลูกของเจ้าของบริษัท
แหมว่าเพื่อนทักเธอแบบนี้ก็ยิ้มหน้าบานเลยล่ะสิ
หืมก็นิดนึง
พวกเธอก็พูดเกินไป คุณแม่ฉันเป็นประธานบริษัทไม่ใช่ฉันซะหน่อย
เป็นแม่ลูกกันก็เหมือนคนคนเดียวกันนั่นแหละใช่ไหมวะ
ใช่แล้วมี่
เออคุณเฟิร์นคะงั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ ถ้ามีอะไรก็เรียกได้เลยนะคะ
จ้ะ
แม่บ้านที่นี่ดูสนิทกับเธอจังเลยนะเฟิร์น
ก็อย่างนี้แหละ พวกเราอยู่กันแบบครอบครัวน่ะ
หรอ
เออมี่ เธอบอกว่ามีเรื่องอะไรจะให้เฟิร์นช่วยนะ
อ๋อฉันลืมไปเลย
มีเรื่องอะไรให้ฉันช่วยเหรอมี่
เฟิร์นไหนๆเราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานเธอช่วยคุยกับแม่ของเธอเรื่องหุ้นส่วนบริษัทหน่อยสิพอดีว่าพ่อของฉันติดต่อมาตั้งหลายครั้งแต่แม่เธอไม่ยอมรับพิจารณาสักที
ฉันว่านะ ถ้าบริษัทพวกเราได้ร่วมงานกัน ฉันรับรองเลยว่าจะได้กำไรมหาศาลแน่นอน
ได้สิ งั้นเดี๋ยวพวกเธอสองคนไปพบคุณแม่พร้อมฉันนะ
ขอบคุณนะเฟิร์น
เพื่อนรักจริงๆเลยเธอเนี่ย
จ้า เออเดี๋ยวฉันขอไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
อืม
ฮัลโหลค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
เราคบยายเฟิร์นเป็นเพื่อนก็ดีเหมือนกันเนาะ
ใช่มี่ ทั้งซื่อบื้อแล้วก็ตามพวกเราไม่ทัน
ใช่ จริงๆ ฉันก็ไม่ชอบขี้หน้ามันหรอก ถ้าไม่ติดว่าพวกเราได้ผลประโยชน์จากมันนะ จะไม่มานั่งเสวนาให้เสียเวลาแบบนี้หรอก
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ สมัยเรียนน่ะมันชอบมาอ่อยผู้ชายที่ฉันชอบ ฉันเลยเกลียดมันเข้าไส้ ถ้าพ่อเธอได้เป็นหุ้นส่วนบริษัทนี้เมื่อไหร่ ยักยอกให้มันเจ๊งไปเลยนะยิมี่
ได้เลยยายวา ฉันจะบอกให้คุณพ่อของฉันโกงบริษัทยายเฟิร์นให้จมดิน ไม่ให้เหลืออะไรเลย
แล้วเมื่อไหร่ยายเฟิร์นจะมาเนี่ย
ฉันมาแล้วพวกเธอ พร้อมที่จะไปหาคุณแม่ฉันหรือยัง
อ๋อ พร้อมพร้อมไปกันมา
คุณแม่คะ นี่มี่กับวาเพื่อนเฟิร์นเองค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
คนนี้ไงคะคุณแม่ลูกของคุณดิโลกที่จะมาขอเป็นหุ้นส่วนของบริษัทเรานะคะ
อ้าว ลูกของคุณดีโลกเหรอ แม่ไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะคุณแม่ คุณพ่อของหนูมีความสามารถมากเลยนะคะ คุณแม่ช่วยพิจารณาดูอีกครั้งนะคะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่หนูร่วมงานกับคุณพ่อของมี่มา ท่าน professional มากเลยนะคะ
คุณแม่คะ ถ้าเรามีหุ้นส่วนเป็นเพื่อนๆที่รู้จักกัน มันก็น่าจะดีนะคะ
อืม เฟิร์นว่าอย่างนั้นเหรอลูก
ค่ะคุณแม่ ตั้งแต่หนูรู้จักมี่กับวามา เขาสองคนก็ไม่แย่เลยนะคะ
ถ้าเขาดีจริงอย่างที่หนูพูด แม่ก็ยินดีที่จะพิจารณาอีกครั้ง
ขอบคุณค่ะคุณแม่ ถ้าอย่างนั้นให้หนูโทรหาคุณพ่อให้มาเซ็นสัญญาเลยไหมคะ
ดีมี่จะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน
ไม่ดีหรอกค่ะ คุณเฟิร์นอย่าไปเชื่อพวกเขานะคะ
ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะวัน
นั่นสิ
ก็บางทีคนที่คุณคิดว่าเป็นมิตร อาจจะเป็นอสรพิษก็ได้นะคะ เพื่อนของคุณเฟิร์นเขาไม่ได้จริงใจแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะ
นี่เหยียบแม่บ้าน เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย
ใช่ อย่ามาพูดลอยๆแบบนี้นะ
หนูไม่ได้พูดลอยๆหรอกค่ะ หนูมีหลักฐาน นี่ค่ะคุณเฟิร์น
ได้เลยยายวา ฉันจะบอกให้คุณพ่อของฉันโกงบริษัทยายเฟิร์นให้จมดิน ไม่ให้เหลืออะไรเลย
มี่ วา
นี่พวกเธอกล้ามากเลยนะ
เออคือไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
พวกเราอธิบายได้ค่ะ
ไม่ต้องมาแถเลย
ฉันไม่คิดเลยนะว่าพวกเธอจะเป็นคนแบบนี้ หน้าไหว้หลังหลอก ฉันไม่น่าไว้ใจพวกเธอเลยจริงๆ
อย่าคิดนะว่าการกระทำแย่ๆของพวกเธอจะไม่มีผลอะไรตามมา พวกเธออยู่ยากแน่
คุณแม่คะอย่าทำอะไรพวกเราเลยนะคะ ใช่ค่ะท่านประธาน พวกเราผิดไปแล้ว ขอร้องเถอะค่ะ
ไม่ทันแล้วล่ะ ฉันจะเอาคลิปนี้แถลงข่าวว่าคุณดีหลกส่งลูกสาวมาหลอกลวงบริษัทฉัน
อย่าทำแบบนั้นนะคะคุณแม่ ถ้าคุณแม่ทำแบบนั้นพวกเราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
เฟิร์น พวกเราเป็นเพื่อนกันนะ ช่วยพวกเราหน่อยสิ
เพื่อน เธอเห็นฉันเป็นเพื่อน เพียงเพราะว่าฉันมีประโยชน์กับพวกเธอ แค่นั้นเนี่ยนะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าเธอต้องการความช่วยเหลือจากใคร เธอต้องให้ความจริงใจกับเขาก่อน
เฟิร์นช่วยฉันเถอะนะ
ไป ออกไปจากบริษัทแม่ฉันได้แล้ว ต่อไปนี้ ฉันไม่มีเพื่อนเห็นแก่ตัว อย่างพวกเธอ
เฟิร์น
ไปสิ
หรือจะให้ฉันเรียกรอปภมาลากออกไป
ว้า โดนพ่อว่าแน่เลยอ่ะ
อยู่ว่าแกเลยฉันก็โดนเหมือนกันนั่นแหละ
เกือบไปแล้วไหมล่ะเฟิร์น
ค่ะคุณแม่ ขอบคุณมากนะวัน
ไม่เป็นไรค่ะคุณเฟิร์น
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน